อ่ะตึง ตึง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 
เต้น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 
เออเออเออ
อี
เออเออเออคือเอียงอ่างเอียงอ่างดี เออเออเออ
เต้นเลยฟ้อนด้วย
เออปังปันขึ้นเต้นเร็ว
บางปอนเนี่ยมองนั่งระบาดเนี่ย
ฟ้อนด้วยฟ้อนด้วย
โอ้ยลำสวยจังเลยโอ้โห
แมนซ้อนแบบนี้แหละ
โอ้
มาเลยน้องไอ้
โอ้ฟอนเก่งจังเลย
เออเก่งจังเลยโอ้โห ได้หย่อนหมาตัวนี้เนาะ
เฮ้ เต้นเต้น
ได้หย่อนแพะตัวนี้
เฮ้ยพี่ไป
เออ เออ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 
เออ
เต้นเต้นเต้น ลาลา
น้องปังทำไมไม่เต้น น้องปังเร็วเต้นเก่ง
ปังปังเต้น
<laughs> ปังปังเนี่ยมองนั่งมานั่งนั่งเลย
น้องไอ้
ระวังนั่งระวังก่อน
รำด้วย
โอ้โอ้โอ้โหโอ้โหสนุกใหญ่เลยโอ้โห
เอ้ยฟ้อนเก่งจังเลยลูก
โอ้โหโอ้โห โอ้โห
โอ
เก่งจังเลย
้
เขาใหญ่แล้วเนาะเขาหูจักเบิดไผก็ได้บ่บ่แคะบ่แหปานใด
จะจะจะเออ
โอ้ย ก่อนสวยแต่ว่าทำไมรำสวยจังเลยลูก
เอ้ ย
โอ
โอ้
สวยจังเลยนะ
้
โอ้ยโอ้ยโอ้ โอ้ยโอ้โอ้
ผู้เทนผู้เทนเทนทั้งหลาย
โอ้โห ได้ที่นั่งดีแล้ว
โอ้ย
เขาสามันก็สาเลย
<laughs>
เต้นแล้ว
อาลำลำ
เต้นแล้ว อังกอร์เต้นแล้ว
ปังปอนปังปอนเนี่ยมองนั่งอ่ะ
มา น้องไอ้เต้นเลยแล้วเพลงจะจบแล้วเร็ว
ปังปอนทำไมไม่เต้นล่ะฮะ
ปาเต้นเร็ว
บ้างนี่ลำเต้นเก่ง
นี
โอ้ย
่นี
โอ้ยบ่เคย่ฟ้อนได้เดียวนี้
นี
เอาฟอนอยู่ค่ะฟอน่อยู่ทีเดียว
โอ้โหทำไมลำสวยจังเลยโอ้โอ้โหโอ้โหโอ้โหได้ของดี
โอ้ใครวะ
ได้แนวนั่งดีเออทำไมลำสวยล่ะลูก
เหยียบขนม
โอ้โหโอ้โหโอ้โหเออเออ
เต้นนะเต้น
เก่งจังเลยโอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โหเดี๋ยวก็เหยียบของม้า
โอ้โห โอ้โห อังกอร์เต้นเร็ว
โอ้โอ้โอ้
เอ
โอ้
โห
อ
โอ้โห
ฟังนะลูกฟังนี่
อ่าลำลำลำโอ้ยลำสวยจังเลยโอ้โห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 
เออ เร็ว เห็นแม่เราไหมนี่นี่น้องออยดูนี่
นี่จะกินขนมอีกไหม
อังกอร์เร็ว
เม็ดไม่มีเม็ดหมดแล้ว เม็ดหมดกินอันนี้มันหมดเม็ด
โอ้ เพลงจบแล้วเร็วเร็วเร็ว
จะกินเม็ดลูกเกดนั่นได้เดียวนะเม็ดเม็ด
ว้าว
จบแล
จบแล้้ว
ว
เอาอีกแล้ว
อ่ะเต้นเนี่ยออกมาเลยแล้ว
ก่อนต่อเลยบาทเลยนะ
บานเย็นมาแล้ว เอาปังปอนเต้นเร็วปังปอนจะบังพี่
ปังปอนบัง
ปังปอนบังพี่
ปังปอนมานี่มาถ่ายรูปนี่
น้องบังบังพี่